สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 39 นะคะ หน้านี้นะคะ มีข้อ 3 และข้อ 4 ใหญ่นะคะ จะเป็นการแต่งประโยคนะคะ ซึ่งนะคะเขาจะให้ตัวนะคะประธานนะคะ เห็นไหมคะ อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ มีการโยงเส้นนะคะ มีการกำหนดสถานที่นะคะต่างๆมาให้นะคะ เราใส่เพียงแค่บางคำเท่านั้นนะคะที่ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ข้อ 3 ใหญ่คำสั่งนี้นะคะเขาบอกว่านะคะ follow the lines and write the sentences นะคะให้นักเรียนดูตามที่เขาโยงเส้นนะคะ แล้วก็นำมาเขียนนำมาแต่งให้เป็นประโยคนะคะ อย่างเช่นนะคะ ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 นักเรียนจะเห็นนะคะว่าทอมเห็นไหมคะ โยงไปหาอะไรคะ ประเทศ England ตรงนี้จะเป็นประเทศนะคะ ช่องนี้จะเป็นประเทศทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ยาวลงมานี่เลยนะคะ เป็นประเทศนะคะ อันนี้เป็นชื่อคนนะคะ ประเทศแล้วก็สถานที่นะคะ สถานที่ของแต่ละประเทศนะคะ ที่โด่งดังนะคะ นี่นะคะ อย่างประเทศ England นะคะ เขาก็ได้โยงไปหาอะไรคะ London Bridge นะคะ London Bridge นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหอคอยนะคะ นักเรียนใครรู้จักนะคะ เขาเรียกว่าสะพานหอคอยนะคะ ตรงนี้นะคะ แสดงว่าเขาต้องการที่จะสื่อให้เรารู้ว่านะคะ คนชื่อทอมเนี่ยไปประเทศอังกฤษนะคะ และเขาไปเจออะไรคะ ไปเจอสะพานหอคอยนะคะ ทีนี้เขาก็จะนำมาแต่งเป็นประโยคได้ดังต่อไปนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เอาทอมขึ้นก่อนเลยค่ะนะคะ ทอม สิ่งที่เพิ่มมาคือคำว่า went ค่ะ เห็นไหมคะ went to คำนี้ค่ะ แปลว่าไปค่ะ เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ verb ช่องที่ 2 นะคะ แปลว่าไปนะคะ go เป็นช่องแรกนะคะ went แปลว่าไป แสดงว่าเขากำลังพูดถึงสิ่งที่เขาไปมาแล้วนะคะ เป็นอดีตนะคะ เป็นอดีตทั้งหมดเลยต้องใช้ verb 2 นะคะ ต่อมาค่ะ ไปที่ไหนคะ เห็นไหมเอ่ย Tom went to England นะคะ ทอมไปประเทศอังกฤษนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะไม่ใช้ชื่อทอมนะคะ ประโยคต่อมานี่ได้ 1 ประโยคแล้วนะคะ นี่คือ 1 ประโยคนะคะ ประโยคที่2นะคะ เราจะไม่ใช้ชื่อทอมซ้ำๆนะคะ แต่จะแทนทอมนะคะ ทอมเป็นผู้ชายเราจะใช้ he ค่ะนะคะ ขออนุญาตเขียนย่อนะคะ ผู้ชายใช้ he นะคะ ต่อมานะคะ ทอมไปเห็นอะไรคะ คำว่าเห็นนี่ค่ะ คือคำว่า saw ค่ะ เป็น verb ช่อง 2 นะคะ แปลว่าเห็นค่ะ นี่นะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ นี่นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเน้นคือตรงนี้ค่ะ ที่ Kru Nook ขีดให้เนี่ยนะคะ นี่นะคะ He saw เธอไปเห็นเขาไปเห็นอะไรคะ ก็นี่ไงคะ เขาไปเห็นสะพานหอคอยก็คือ London Bridge นะคะ เราก็นำมาแต่งประโยคได้ว่า Tom went to England. He saw London Bridge นะคะเขาเนี่ย ทอมเนี่ยไปประเทศอังกฤษนะคะ เขาได้ไปเห็นสะพานหอคอยนะคะ ทีนี้ประโยคที่ 2 ค่ะ เด็กๆค่อยๆดูนะคะ เราจะใช้นะคะ ไอตัวที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ที่ Kru Nook ไฮไลท์เป็นสีเหลืองเนี่ย เราจะใช้ประโยคนี้นะคะคำนี้ทุกประโยคเลยค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนแค่ชื่อคนประเทศ แล้วก็สถานที่นะคะต่อมาข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 เป็นใครคะแฮร์รี่ค่ะ แฮร์รี่ไปไหนคะ ไปประเทศอะไรคะ The USA United of America นะคะ แฮร์รี่ไปอเมริกา ไปเห็นอะไรคะ The อะไรคะ The Statue of Liberty อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเทพีเสรีภาพนะคะ ไปอเมริกานะคะ จุดเด่นของอเมริกาที่เขาไปเห็นก็คือเทพีเสรีภาพนะคะ ทีนี้เราจะมาแต่งประโยคกันนะคะ แต่งประโยคได้ดังต่อไปนี้ค่ะ เอาชื่อคนขึ้นก่อนนะคะ Harry นะคะ ต่อมาสิ่งที่จะใช้เหมือนกันคือคำว่า went to ค่ะ ไปค่ะนะคะ went to แล้วก็ประเทศค่ะ ประเทศอะไรคะ เขาไปประเทศอังกฤษอเมริกาเป็น the USA ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งประโยค ประโยคต่อมาค่ะ แฮร์รี่เป็นผู้ชายแทนแฮร์รี่ว่า he ค่ะ ต่อมาเขาได้ไปอะไรคะ ไปเห็นใช่ไหมคะ เห็น verb ช่อง 2 คือคำว่า saw ค่ะ เราจะใช้แบบนี้ทุกประโยคเลยค่ะคำว่า saw นะคะ ไปเห็นอะไรคะ นี่ค่ะ the อะไรคะ Statue of Liberty นะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปค่ะ มันจะเปลี่ยนแค่ที่ Kru Nook เขียนตัวสีน้ำเงินให้แค่นั้นค่ะนะคะ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ number 3 นะคะ คนคนนี้นะคะ this นะคะ ไปไหนคะ ไปประเทศจีนค่ะ China ค่ะ แล้วเขาไปเห็นอะไรคะ The Great Wall คือกำแพงเมืองจีนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาแต่งประโยคเอาประธานขึ้นก่อนนะคะ ชื่อคนนั่นเองนะคะนะคะ ต่อมาค่ะ คือคำว่าไปค่ะ ไปภาษาอังกฤษ verb ช่อง 2 นะคะ คือคำว่า went นะคะ ตามด้วย to ไปที่ไหนคะ ประเทศจีน เด็กๆก็ใส่นะคะคำว่า China นะคะ to China นะคะ จบหนึ่งประโยคค่ะ ต่อมาค่ะ เริ่มประโยคใหม่นะคะ เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ลิสเป็นผู้หญิงแทนว่า she ค่ะ ผู้หญิงใช้ she นะคะ she แล้วก็ตามด้วยไปเห็นอะไรคะ เห็นคือคำว่า saw ค่ะ He saw the Great Wall ค่ะ นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะเลยนะคะ นี่ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ แอนนา นะคะ แอนนาไปไหนคะ ไปประเทศ France นะคะ คือประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วไปเห็นอะไรคะ ไปเห็น the Louvre Museum นะคะ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับงานศิลปะนะคะ จะมีพีระมิดนะคะ เป็นจุดเด่นนะคะ ทีนี้เวลาเรามาเขียนค่ะ เอาชื่อคนขึ้นก่อนคือใครคะ แอนนา นะคะ แอนนา ไปค่ะ ไปคือคำว่า went to ค่ะ went to ไปประเทศอะไรคะ แอนนา ฝรั่งเศสนะคะ เด็กๆก็เขียนฝรั่งเศสนะคะ เราจะเปลี่ยนเพียงแค่บางประโยคเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนหมดนะคะ จบนะคะ แอนนาเป็นผู้หญิงแทนแอนนาว่า she ค่ะ เสร็จแล้วแอนนาไปเห็นอะไรคะคำว่าเห็นคือคำว่า saw นะคะ saw ไปเห็น พิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ The Louvre Museum เด็กๆก็ใส่เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากนะคะ ต่อมาข้อ 5 และข้อ 6 เดี๋ยวคุณครูจะให้ลองทำเองนะคะ ข้อ 5 คือคำว่าเม เมไปไหนคะ เมไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ Japan นะคะ ก็เป็นเม went to นะคะ went to เสร็จแล้ว went to Japan นะคะ เสร็จแล้วขึ้นประโยคใหม่ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เมเป็นผู้หญิงก็จะแทนว่า she นะคะ ไปเห็นอะไรคะ เมไปเห็นอะไรในญี่ปุ่น Mount Fuji ก็คือภูเขาไฟฟูจินะคะ ก็เขียนเลยค่ะ saw saw อะไรคะ ภูเขาไฟฟูจิ นักเรียนก็เขียนเองนะคะ ต่อมาค่ะ แฟรงค์ค่ะ ข้อ 6 แฟรงค์ไปไหนคะ ไปออสเตรเลียนะคะ ก็จะใช้คำว่าอะไรคะ went to ค่ะ เหมือนกันค่ะ นะคะ เอามาเชื่อมกันนะคะ went to Australia นี้จบหนึ่งประโยค เสร็จแล้ว เป็นไงต่อคะ แฟรงค์เป็นผู้ชายแทนว่า he ค่ะ แฟรงค์ไปเห็นอะไรคะ เห็นก็เป็นคำว่า saw นั่นเองนะคะ ไปเห็นอะไรเอ่ย The Opera House นะคะ ก็คือโรงละครนะคะ เด็กๆก็นำมาใส่ตรงนี้นะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการฝึกการใช้ verb ช่องที่ 2 นะคะ ในเรื่องของ past tense past simple tense นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยว ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่านะคะ Complete the sentences with the negative form of the past simple tense of the verbs in bold นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะทำให้เป็นประโยค negative นะคะ negative form ตัวนี้นะคะจะแปลว่าประโยคปฏิเสธค่ะนะคะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ โดยการใช้อะไรคะ ให้เป็นประโยคของ past simple tense นะคะ ตามหลักการแล้วนะคะ เมื่อเราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธจำโครงสร้างมันได้ไหมเอ่ยนะคะ โครงสร้างของประโยคปฏิเสธนะคะก็คือนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ตรงนี้นะคะ subject นะคะคือประธานบวก อะไรคะ did นะคะ เราจะเพิ่ม did เข้ามานะคะ did not นะคะ หรือ didn't นั่นเองนะคะ คือตัวเดียวกันนะคะ จะใช้กับประโยคปฏิเสธเท่านั้นนะคะ แล้วถึงตามด้วย verb ช่องที่ 1 ค่ะ เราจะกลับให้เป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ จากปกตินะคะ ประโยคบอกเล่าเนี่ยนะคะ จะเป็น verb 2 ใช่ไหม พอทำเป็นปฏิเสธปุ๊บ จะต้องเป็น verb 1 นะคะ แล้วก็เพิ่มอะไรคะ did not เข้ามานะคะ ตัวนี้แปลว่าไม่นะคะเป็นปฏิเสธนะคะ เอาทีนี้เด็กๆมาดูในข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อ 1 เนี่ยนะคะเขาบอกว่านะคะ We watched a concert on TV but we didn't watch a film. สังเกตไหมคะ verb ช่องที่ 2 นะคะ คือตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ verb 2 เติม ed ใช่ไหมคะ พอทำเป็นปฏิเสธ ก็จะมี subject บวกด้วย did เห็นไหมคะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 เราจะกลับตรงนี้ให้เป็น verb ช่องที่ 1 โดยการตัดอะไรออกคะ ตัด ed ออกค่ะนะคะ เพราะ verb ช่องที่ 1 จะต้องไม่เติมอะไรเลยนะคะ ประโยคนี้จะแปลว่านะคะ พวกเรานะคะ ได้ไปดูคอนเสิร์ตในทีวีนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ย ไม่ได้ดูในอะไรคะ ฟิล์มคืออะไรคะ ภาพยนตร์นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 2 นะคะ number two เขาบอกว่า I like her eating but I จุดจุดจุด her singing นะคะ verb ช่อง 2 คือตัวไหนคะ คือตัวนี้ค่ะคำว่า like เนี่ยเห็นไหมคะ เติม ed ถ้าเราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ แน่นอนว่าต้องใส่อะไรก่อนคะ ใส่ didn't นะคะ อ้าวนะคะ มีประธานแล้วนะคะ ตามด้วย didn't นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะคะ แน่นอนต้องทำอะไรตัดอะไรออกคะ ตัด d ออกค่ะ กลายเป็นคำว่า like แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อมาข้อ 3 นะคะ Tom took his bag but he จุด his camera นะคะ เป็นไงคะ verb ช่องที่ 2 คือ took ค่ะ ตัวนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะ เราจะทำให้เป็นปฏิเสธนะคะ โดยการทำไงคะ มี subject แล้วคือ he ค่ะ ต่อมาตามด้วยอะไรคะ นี่เลยค่ะ didn't ไงคะ did not นั่นเองนะคะ เอาเด็กๆใส่เลยค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ took นะคะ verb ช่อง 1 คือ take นะคะใส่ didn't ตรงนี้เองนะคะ ต่อมา number 4 ค่ะ Bob gave me a DVD for my birthday but he จุดๆ me a CD นะคะ เป็นไงคะประโยคนี้ verb ช่อง 2 คือคำว่า gave นะคะ ที่แปลว่าให้นะคะ ดูในใบกริยาสามช่องได้นะคะ verb ช่อง 1 จะกลายเป็นคำว่าอะไรคะ give ใช่ไหมคะ ก่อนจะไปใส่ verb ช่อง 1 มีประธานแล้ว เหลือคำว่า did นะคะ didn't คือตัวนี้นะคะ didn't เอามาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ verb ช่องที่ 1 คือคำว่า give ค่ะนะคะ ใส่ didn't เองนะคะ ประโยคนี้นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ we went นี่ค่ะ went คือ verb 2 ค่ะ แปลว่าอะไรคะ ไปนะคะ We went to the cinema last night but we จุดๆ to a restaurant นะคะ เราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ มีประธานแล้วนะคะ เหลืออะไรคะ did นะคะ didn't นะคะ didn't ใส่เองนะคะ verb ช่องหนึ่งของ went คือคำว่า go ค่ะ เด็กๆก็ใส่ go ตรงนี้ค่ะนะคะ ก็จะเป็น we didn't go to a restaurant นะคะ ต่อมา number 6 ข้อ 6 ค่ะ I collected coins นะคะ but I จุด stamps นะคะ นี่ค่ะ verb ช่อง 2 เห็นไหมคะ เติม ed นะคะ ถ้าเราจะทำเป็น verb 1 ก็แค่ตัด ed ออกไปนะคะมีประธานแล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรคะ นี่ didn't นะคะ ใส่ didn't แล้วก็ตามด้วยคำนี้เลยค่ะ collect นะคะ ที่ตัด ed ออกทำให้เป็นกลายเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ละประโยคข้อที่ 2 นะคะ I like her acting นะคะ but I didn't like her singing นะคะ ฉัน ชอบอะไรคะ ที่เธอแสดงแต่ฉันเนี่ยไม่ชอบให้เธอร้องเพลงนะคะ ต่อมาข้อ 3 Tom took his bag but he didn't take his camera นะคะ ทอมเนี่ยนะคะนำกระเป๋าของเขามานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้นำอะไรคะ กล้องของเขามาด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 Bob gave me a DVD for my birthday นะคะ but he didn't give me a CD. Bob นะคะให้ DVD กับฉันในวันเกิดนะคะ แต่เขาเนี่ยนะคะไม่ได้ให้ CD กับฉันนะคะ ต่อมาข้อ 5 ค่ะ We went to the cinema last night but we didn't อะไรคะ เป็น verb 1 didn't go to the restaurant นะคะ พวกเราไปทานอะไรคะพวกเราไปดูหนังเมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปร้านอาหารนะคะ ข้อ 6 I collected coins but I didn't collect stamp นะคะ พวกเราไม่ได้สะสมอะไรคะ coin คือเหรียญนะคะ แต่พวกเราเนี่ยสะสมเป็น stamp นะคะทีนี้เด็กๆเช็คคำตอบให้เรียบร้อย